สวัสดีครับผม ครูหมานนะครับ วันนี้ ตอนนี้เป็นบรรยากาศมากิ๋นข้าวตี้อำเภอพานเนาะ นี่ ตังหลัง วิวดูตังหลังนะครับ
เก็บ เก็บ
นี่นานะครับ ปลูกข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้มีเมนูพิเศษกิ๋นส้าเนาะ ส้ามันต้องใส่เลือด <laughs> เดี๋ยวผ่อตวยกั๋นนะครับ นะ
เอาไหม เอาไหม
นี่นะครับ ส้า
เอาไหม
ส้าบ่าแต๋ง มีอันนี้ลิ้นหมูนะครับ นี่ยำเนาะ นี่ต๋ำทอดนะ มีหมดเลย
เอาไหม เอาไหนคะ เอาไหน
ลองชิมดูนะครับ
เอาไหม เผ็ดเนาะ พริก อร่อย
ก็มีนะครับ เนาะ ใส่น้ำปูหน่อย อันนี้คือดีนะครับ ดีใส่ ใส่ ซ่า ซ่า
ส้าบ่าแต๋ง อื้อหือ กุ้ง มันลึงเลย
ลิ้นหมู ครับ มากิ๋นข้าวตอนด้วยกั๋นนะ มาจิ้มข้าวส้มตำหมดละ เยี่ยม เมนูแก้แห้ง ขอกำนึ่ง
น้ำสนใจ๋ใผเลยแหละ จอดมองมา
แล้วจอดอยู่ไหนเนาะ
ใช่ ลิ้น
ลิ้น
เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อน